สวัสดีค่ะ แม่นีค่ะ ใครครับ กับน้องต้นกล้านะคะ
ติดตามตุ้งก็ตรงนี้ครับ
นี้นะคะ เรามามอบตัวต้นกล้านะที่โรงเรียนสาธิต มศวนะคะ ประสานมิตรแหมตอนนี้เด็กกำลังงองแงเลยนะคะ เขาไม่อยากย้ายโรงเรียนเนาะอยากจะเรียนกับเพื่อน
อยากได้ไหม
แต่เดี๋ยวปีหน้าเพื่อนก็ย้ายโรงเรียนเหมือนกันลูก ต่างคนต่างไป แต่ต้นกล้าย้ายก่อนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็มีเขาเรียกว่าอะไรสมาคมผู้ปกครองและครูนะคะเขาก็มีเบรกกาแฟนะคะ ให้รองรับผู้ปกครองสมาชิกใหม่ทุกท่านเลย
ต้นกล้าครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ แล้วแม่กรอกเอกสารอยู่เหรอ
เอาโทรศัพท์
ฮะ
เอาเอาโทรศัพท์แม่มา โทรศัพท์แม่มา แล้วก็
โหมีสนามบาสด้วยต้นกล้าดูดิ ไหน มีอะไรอีก เฮ้ยมี สนามเด็กเล่นด้วยอ่ะ มีสนามเด็กเล่นด้วยอ่ะ เจ๋งมะ เจ๋งมะ อะไรนะ ชอบไหมสนามเด็กเล่นลูก ชอบสนามเด็กเล่นไหม
แล้วครู
ฮะ โอ
ป๊าป๊าต้องมารับคนแรกเร็วนะ
้ ฮะ
ฉันก็เรียนโรงเรียนนี้ป๊าต้องมารับคนแรกเร็วๆนะ
ครับ
ถ้าป๊าหลับไม่เร็วต้น กล้าไม่เล่นนะ
เหรอ นี่ไงชอบไหมสนามเด็กเล่นมาเล่นสนามเด็กเล่นรอป้านะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ มึงไปบนโน้นเหรอ เล่นบาส เล่นบาสรอป้าป่ะล่ะ เนี่ยเล่นบาสรอป้าป่ะล่ะ
เรียนไป
นี่มีสนามบอลด้วย มีบอลบอลตรงนี้มีบอลด้วยต้นกล้า ดูดิ มาดูสนามบอล
หลังด้วย
โอ้โหมีสนามบอลในร่มด้วย โอ้โห
ปลาปิรันย่าด้วย
ไหนมาดูดิ
นี่ ปลาจะอ้วนกันนี่
ไหน
นี่
นี่เหรอ ไม่ใช่ปลาปิรันย่าโอ้โห มันเป็น
ปลายืด
ปลาทะเล <laughs> ไม่ใช่ประยุทธ์ <laughs> เป็นอะไรปลาอะไรนะ
ปลายืด
ประยุทธ์
อันมีปลา
<laughs> นี่ มีนีโม่ด้วย
มีปลาในการ์ตูนด้วย
เออใช่ปลาการ์ตูน ดูดิ มีปลาการ์ตูนด้วย
มีปลานีโม่ด้วย ทอดกินได้ไหม
ไหน
นี่
จริงๆมันก็ เออน่ากินอยู่นะ มันจะอร่อยไหมตัวเนี้ย
ไม่อร่อย
ถึงคิวแล้วต้นกล้า
ไปไหน ไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะแม่ไปแล้วเร็ววิ่งไปหาแม่เร็ว
ตอนนี้ถึงคิวแล้วนะคะ
ป้าอุ้มหนูหน่อย
ไหนอุ้มอะไร
อุ้มหนูหน่อย
ไม่มีใครอุ้ม
อุ้มหนูหน่อย
ไปเดินขึ้นไปดิ
คนไม่เป็นระยะห่าง
ก็ห่างไป เห็นใครอุ้มมาล่ะ อย่ากลัวอย่ากลัว อืม
แม่อุ้มหนูหน่อย
ต้นกล้าปวดฉี่ไหมไปฉี่ก่อน
อุ้มอะไร
ป้าอุ้มหนูหน่อย
ตัวฉี่ป่ะ
กระเป๋า
โอ้อยากกัด
หนูหน่อย
นี่ดูดิเพื่อนยังเดินเลย
เออเพื่อนยังเดินเลย ต้นกล้า เด็กเล็กห้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูกถอดรองเท้า ถอดรองเท้าครับ ถอดรองเท้าลูก ยังไม่เรียนยังไม่เรียนถอดรองเท้าก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์ลูก
ยังไม่เรียน
ยังไม่เรียนลูกลุกขึ้น ไม่อยากมาเรียนที่นี่ อยากอยู่กับเพื่อน
ของเล่นเยอะเลย
อุ้ยที่นี่ของเล่นเยอะเลย
ไปเร็ว
ที่นี่อ่ะเขาเน้นเล่นเขาไม่เน้นเรียนลูก
เขาเน้นเล่นไม่เน้นเรียนเลยนะ
ค่ะนั่งรอก่อนนะคะ เด็กเล็กอะไรคะ
นี่ห้องเรียนต้นกล้านะครับ
ฮะ
นี่ห้องเรียนต้นกล้าแล้ว
มีของเล่นเยอะแยะเลย เห็นไหม
เห็นไหม นี่ห้องเรียนต้นกล้านะครับ
ดูคุณครูประจำชั้น
นะ
อย่างสาวอ่ะอย่างสวย
นั่น โหครูประจำชั้นยังสวยอ่ะ ต้นกล้าครูประจำชั้นยังสวยอ่ะ นี่กลางวันกลางคืน นี่ตอนนักเรียนต้นกล้าล่ะครับ
ยังเนี่ยอยู่หน้าคุณครูเล่นโทรศัพท์ได้ไง พวกกีฬากระโดดเชือกเตะบอลยกน้ำหนัก
มีนอนไหม
ฮะ
มีนอนไหม
อันนี้ตารางเรียนจริงเลยใช่ไหมตัวเอง
มีนอนไหม ทานข้าวนี่ไงมีนอนกลางวัน
โอ้ยนอนยาวเลย
ตั้งแต่เที่ยงห้าสิบจนถึงบ่ายสองโมงสี่สิบ
นอนยาวเลยเนี่ย
มีอบรมเย็นด้วยนะต้นกล้า
มีแปรงฟันด้วยนะ
จ๋า มีดื่มนมตอนตอนตอนเที่ยงด้วย แล้วก็คุณครูเล่านิทานชวนร้องเพลง
มีดื่มนมด้วย
แล้วก็นอน อ่ะ แล้วก็มาอันนี้ แล้วก็วันพุธ ไม่มีไม่มีเรียนหนังสือเลยอะ
โอ้ไม่มีเรียนหนังสือเลย
ไม่มีเขียนหนังสือเลยอะ
เอ้ยมีนาฏศิลป์ด้วย
ดีป่ะ ฮะ ภาษาอังกฤษ
อันนี้เขียนหนังสือ
teacher ก็เข้ามาสอน แค่ แค่เหมือนเหมือนที่
และอันนี้
teacher มาร์คมาสอนอ่ะ
ไหน
แล้วนี่
หึ
แล้วต้อง ต้องเขียนว่ารูป
ดีป่ะ
อะไรนะลูก
ฮะ
โรงเรียนเขาให้วาดรูป
ให้ดี
เออใช่ ฉันส่งงานให้วาดรูป ไปถ่ายรูปทำบัตรนักเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องถ้าอย่างนั้นอาจจะต้อง
ล้างมือ
ใช่เดี๋ยวเราไปล้างมือกัน
นี่กับสิง ติ๊ดติ๊ด
ระวังปากกาโดนเสื้อ จะเจอนุชนะป๊าป๊า
ทางนี้เลยนะลูกฮะ
เดี๋ยวจะเจอนุชนะ นุชพาลูกมาสอบมศวมหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อนุชก็อยากจะให้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเหมือนเดิมใช่ไหม
มามาหาแม่ มาหาแม่ เห็นไหมใครๆก็อยากให้มาเป็นรุ่นน้องไม่อยากเป็นแม่ลูกหรอก ใครๆก็อยากให้ลูกมาเป็น รุ่นพี่รุ่นน้อง
อ่า
ไม่อยากให้มาเป็นลูกหรอก มาเร็วรุ่นน้อง
ว้า รุ่นน้อง
คุณพี่ รุ่นพี่
ต้องเรียกรุ่นพี่
รุ่นแม่
รุ่น รุ่นพี่
รุ่นแม่
รุ่น
รุ่นแม่เลยเหรอ
รุ่นแม่
รุ่นพี่ ไม่เห็นมีใคร
คนอื่นเขานั่งดีๆอ่ะลูก ลูกอารมณ์ดีอยู่คนเดียวเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกล้ารอ
นี่เป็นห้องสมุดนะครับ รอถ่ายรูปใช่ไหมครับลูก
มันมันมัน
จ้า
จากดินตี
อ่ะ
ต้องกล้าไปยืน
ไปยืนตรงนู้นเลยลูก ไปยืนตรงนู้นเลยลูก
ใช่
ไปยืนตรงนั้นสิ
ให้แม่ไปถ่ายด้วย ให้แม่ไปถ่ายด้วย
ไป
แม่ไปถ่ายด้วย
เออเดี๋ยวแม่ไปยืนเป็นเพื่อน
อืม
นะครับ ยืนตรงจุด ตรงจุดสีเทาลูกตรงจุดสีเทา โอเค ถือเราจะถ่ายสองรูปนะรูปแรกมีป้ายก่อนนะ อ่าให้คุณแม่อยู่ด้วยได้รูปแรกอ่าคุณแม่อยู่ได้ โอเคอ่ะยืนตรง
ตอนนี้ก็มอบตัวต้นกล้าเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะโรงเรียนสาธิต มศว ของต้นกล้า นี่น่าจะเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวของป๊าป๊ากับมาม่านะคะ ที่ได้เข้ามาดูห้องเรียนของลูกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย